จักรยานพับ BACKER DIDGO นะ10 speed นะ เฟรม chromoly นะฮะ ดิสน้ำมันนะฮะดิสเบรกน้ำมันนะ ตีนผี Tiagra 10 speed นะ วงล้อ นะฮะอลูมิเนียม 451 ขนาด 451 ครับ Diego X Backer นะ คอชุดคอเป็นอลูมิเนียมนะฮะดิสเบรกน้ำมัน 10 speed นะฮะ สวยมากครับ รุ่นนี้